ค่ะเพื่อนผักกูด สวยค่ะกำลังออกยอดงามงาม ก็เก็บไปตำน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิที่ไม่เคยทานก็ลองทำดูนะคะค่ะก็จะชอบทำแบบนี้แล้วเด็กๆก็ชอบค่ะ วันนี้เด็กๆเขาก็บอกว่า ซื้อกะทิมาไว้ให้แม่แล้ว อยู่ในสวนผักค่ะเพื่อนๆลงมาเก็บยอดผักกูดนะคะ พอดีผักกูดกำลังออกยอดงามเลยนะคะ ก็ว่าเย็นนี้จะตำน้ำพริกกะปิก็เลยมาเก็บผักกูดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เย็นแล้วแดดร่มลมตกก็เลยลงมาลงในสวนนะคะ ก็ว่าเย็นนี้จะตำน้ำพริกกะปิก็เลยมาเก็บผักกูดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เย็นแล้วแดดร่มลมตกก็เลยลงมาลงในสวนนะคะ ค่ะ เราก็เก็บไปทานด้วยเองด้วย เนี่ยค่ะ ยอดจะออกมาแบบนี้นะคะ อยู่ในสวนผักค่ะเพื่อนๆลงมาเก็บยอดผักกูดนะคะ พอดีผักกูดกำลังออกยอดงามเลยนะคะ ส่วนมากยอดที่เขาจะรับประทานกันก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆกำลังอร่อยนะคะ เพราะเขาจะอ่อนเนี่ยแบบนี้นะคะเขาจะอ่อนแล้วก็ต้องเก็บไปขายบ้างนะคะ ที่ตลาดเขาก็มีคนกินเป็นนะคะ ผักกูดบ้านเรา ส่วนมากทางภาคใต้เราก็จะมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มีได้ทุกภาคแล้วเลย แต่ยอดผักกูดเราก็จะเอาลวกน้ำร้อนนะคะ ทางภาคใต้ก็จะนิยมเอามาลวกน้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ เราเอาน้ำกะทิใส่นะคะแล้วตลอดปีเลยค่ะ เราก็ชอบกินด้วยก็เลยปลูกติดบ้านไว้นะคะ ต้องเก็บไปขายบ้างนะคะ ที่ตลาดเขาก็มีคนกินเป็นนะคะ ผักกูดบ้านเรา ส่วนมากทางภาคใต้เราก็จะมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มีได้ทุกภาคแล้วเลย แต่ยอดผักกูดเราก็จะเอาลวกน้ำร้อนนะคะ ทางภาคใต้ก็จะนิยมเอามาลวกน้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ เราเอาน้ำกะทิใส่นะคะ แล้วไปทำน้ำพริก บางคนก็เอาไปลวกจิ้มนะคะ ยำผักกูดก็อร่อย ถ้าเพื่อนๆที่รู้จักทำนะคะเขาก็จะเอายำใส่หมูสับนะคะ ใบเขายังอ่อนอยู่เลยเพื่อนๆ คือเขาจะออกยอดเยอะมากๆนะคะแต่ก็เสียดายนะคะ เวลาเขาออกยอดมากๆ เรากินไม่ทันเราก็ซอยหอมแดงใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย แล้วก็เอาผักกูดลงไปลวกนะคะ ลวกในกะทินะคะ มันจะอร่อยแล้วก็หวานมันค่ะ เพื่อนๆที่ก็บีบมะนาวบีบ ใส่พริกขี้หนูใส่หอมซอยนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆ มากเลย แต่ยอดผักกูดเราก็จะเอาลวกน้ำร้อนนะคะ ทางภาคใต้ก็จะนิยมเอามาลวกน้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ เราเอาน้ำกะทิใส่นะคะแล้ว ก็ว่าเย็นนี้จะตำน้ำพริกกะปิก็เลยมาเก็บผักกูดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เย็นแล้วแดดร่มลมตกก็เลยลงมาลงในสวนนะคะ ให้แม่ทำผักกูดลวกกะทิให้เขากินหน่อยเราก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวสาวจะเก็บแล้วก็เอาไปลวกกะทินะคะ ก็ซอยหอมแดงใส่น้ำเลย แต่ยอดผักกูดเราก็จะเอาลวกน้ำร้อนนะคะ ทางภาคใต้ก็จะนิยมเอามาลวกน้ำกะทิค่ะเพื่อนๆ เราเอาน้ำกะทิใส่นะคะแล้วตลอดปีเลยค่ะ เราก็ชอบกินด้วยก็เลยปลูกติดบ้านไว้นะคะ เราก็จะเก็บเรื่อยๆแล้วค่ะ เก็บทุกวัน วันไหนมีเยอะสาวก็จะเก็บไปขายด้วยนะคะ เราก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่4 ร่อง แต่ก็เก็บได้ตลอดก็บีบมะนาวบีบ ใส่พริกขี้หนูใส่หอมซอยนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆ เราก็จะเก็บได้ตลอดเลยนะคะ มันจะออกยอดตลอดทั้งปีเลย ผักกูดของเรามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนผักกูด สวยค่ะกำลังออกยอดงามๆก็เก็บไปตำน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิ เราก็จะเก็บได้ตลอดเลยนะคะ มันจะออกยอดตลอดทั้งปีเลย ผักกูดของเรามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กะทิแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ ใส่ผักกูดพลิกไปพลิกมาพอผักสลดเราก็ยกได้แล้วค่ะ อย่าลืมใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ผักกูดก็จะหวานมากนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ตามเมนูที่สาวบอกนี้ละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ค่ะ เราก็เก็บไปทานเองด้วย เนี่ยค่ะ ยอดจะออกมาแบบนี้นะคะนู้นนะคะ ก็บีบมะนาวบีบ ใส่พริกขี้หนูใส่หอมซอยนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆชมคลิปนี้ ยังไงก็ติดตามชมผลงานของสาวต่อเนื่องนะคะ ให้กำลังใจกันด้วย อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนผักกูด สวยค่ะกำลังออกยอดงามๆก็เก็บไปตำน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิชมคลิปนี้ ยังไงก็ติดตามชมผลงานของสาวต่อเนื่องนะคะ ให้กำลังใจกันด้วย อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ให้แม่ทำผักกูดลวกกะทิให้เขากินหน่อยสาวก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวสาวจะเก็บแล้วก็เอาไปลวกกะทินะคะ ก็ซอยหอมแดงใส่น้ำต้องเก็บไปขายบ้างนะคะ ที่ตลาดเขาก็มีคนกินเป็นนะคะ ผักกูดบ้านเรา ส่วนมากทางภาคใต้เราก็จะมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มีได้ทุกภาคแล้วเดินมาดู วันนี้ก็เดินมาดูนะคะ เห็นว่ายอดมันออกเยอะ สาวก็เลยตามเก็บไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสาวจะวางกล้องไว้ตรงนี้ แล้วสาวจะเดินไปเก็บทางด้าน ส่วนมากยอดที่เขาจะรับประทานกันก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆกำลังอร่อยนะคะ เพราะเขาจะอ่อนเนี่ยแบบนี้นะคะ เขาจะอ่อนแล้วก็นะคะ ให้แม่ทำผักกูดลวกกะทิให้เขากินหน่อยสาวก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวสาวจะเก็บแล้วก็เอาไปลวกกะทินะคะ ก็ซอยหอมแดงใส่น้ำต้องเก็บไปขายบ้างนะคะ ที่ตลาดเขาก็มีคนกินเป็นนะคะ ผักกูดบ้านเรา ส่วนมากทางภาคใต้เราก็จะมีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้มีได้ทุกภาคแล้วสาวก็จะเก็บเรื่อยๆแล้วค่ะ เก็บทุกวัน วันไหนมีเยอะสาวก็จะเก็บไปขายด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่4ร่อง แต่ก็เก็บได้ตลอด ก็ว่าเย็นนี้จะตำน้ำพริกกะปิก็เลยมาเก็บผักกูดไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แดดร่มลมตกก็เลยลงมาลงในสวนนะคะ ด้านนู้นนะคะ เราไปทำน้ำพริก บางคนก็เอาไปลวกจิ้มนะคะ ยำผักกูดก็อร่อย ถ้าเพื่อนๆที่รู้จักทำนะคะเขาก็จะเอายำใส่หมูสับนะคะ น่าทานมากๆ ต้นมันอวบดีนะคะ พอดีเราก็ให้น้ำเขาด้วยนะคะ เราก็รดน้ำช่วง ตอนเช้านะคะ รดน้ำให้เขาหน่อยนึงนะคะ ทางภาคเหนือเขาจะปลูกกันเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเก็บเรื่อยๆ มันมีหลายแปลงนะคะ เพื่อนๆเราก็เก็บมากินก็น่าทานมากๆ ต้นมันอวบดีนะคะ พอดีเราก็ให้น้ำเขาด้วยนะคะ เราก็รดน้ำช่วง ตอนเช้านะคะ รดน้ำให้เขาหน่อยนึงเราไปทำน้ำพริก บางคนก็เอาไปลวกจิ้มนะคะ ยำผักกูดก็อร่อย ถ้าเพื่อนๆที่รู้จักทำนะคะเขาก็จะเอายำใส่หมูสับนะคะ เวลาอยากกินน้ำพริกกะปิก็ลงมาเก็บ เราก็จะใช้ มีดตัดเอาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยยอดประมาณนี้ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ ก็เราก็ซอยหอมแดงใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย แล้วก็เอาผักกูดลงไปลวกนะคะ ลวกในกะทินะคะ มันจะอร่อยแล้วก็หวานมันค่ะ เพื่อนๆที่ค่ะ เราก็เก็บไปทานเองด้วย เนี่ยค่ะ ยอดจะออกมาแบบนี้นะคะ เดินมาดู วันนี้ก็เดินมาดูนะคะ เห็นว่ายอดมันออกเยอะ สาวก็เลยตามเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวสาวจะวางกล้องไว้ตรงนี้ แล้วสาวจะเดินไปเก็บทางด้าน ค่ะ เราก็เก็บไปทานเองด้วยเนี่ยค่ะ ยอดจะออกมาแบบนี้นะคะ ให้แม่ทำผักกูดลวกกะทิให้เขากินหน่อย สาวก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวสาวจะเก็บแล้วก็เอาไปลวกกะทินะคะ ก็ซอยหอมแดงใส่น้ำ อยู่ในสวนผักค่ะเพื่อนๆ ลงมาเก็บยอดผักกูดนะคะ พอดีผักกูดกำลังออกยอดงามเลยนะคะด้านนู้นนะคะ ก็บีบมะนาวบีบ ใส่พริกขี้หนูใส่หอมซอยนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เราก็เก็บไปทานเองด้วยเนี่ยค่ะ ยอดจะออกมาแบบนี้นะคะ ก็บีบมะนาวบีบ ใส่พริกขี้หนูใส่หอมซอยนี่แหละค่ะ อร่อยมากๆก็แล้วก็ซอยหอมแดงใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย แล้วก็เอาผักกูดลงไปลวกนะคะ ลวกในกะทินะคะ มันจะอร่อยแล้วก็หวานมันค่ะ เพื่อนๆที่เวลาอยากกินน้ำพริกกะปิก็ลงมาเก็บ เราก็จะใช้ มีดตัดเอาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยยอดประมาณนี้ก็ยังเก็บได้อยู่นะคะ อยู่ในสวนผักค่ะเพื่อนๆ ลงมาเก็บยอดผักกูดนะคะ พอดีผักกูดกำลังออกยอดงามเลยนะคะ